ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะ เข้าแล้วนะคะ เราก็ได้ทำการแบ่ง ไหมพรมนะคะออกเนาะ ก็คือ ม้วนหนึ่ง ซึ่งเป็นม้วนใหญ่ๆนะคะ ม้วนหนึ่งนะคะ ก็ จะแบ่งออกเป็น สี่อันนะคะ หรือว่าสี่ สี่ม้วนนะคะ ก็ เราแบ่งทั้งหมดเนาะ ก็ได้ สองร้อยห้าสิบ อันนะคะ ก็คือได้สองร้อยห้าสิบอันนะ แล้วก็ หลังจากที่เราแบ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกองแบบ ไหมพรมนะคะ ที่แบ่งเนาะ ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ไหมพรมนะคะ ที่เขาแล้วที่เราแบ่งนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นกองไหมพรมนะคะ ที่เรา แยกมานะคะ แยกมาแล้ว มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ พวงนะคะ เราจะนำมาทำปอมๆนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะ ลองมาดูนะคะว่ากองแบบ ปอมๆของเรานะคะ จะเยอะขนาดไหนนะคะ ซึ่งก็จะใช้ ไหมพรมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ อันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กองไม้ไหมพรมนะ ที่เราแบ่งมานะคะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ ก็สองร้อยห้าสิบนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ เราต้องตั้งใจทำจริงๆ มันถึงจะได้นะ อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงว่างๆ เราก็จะทำไปทำทำแบบเรื่อยๆไปนะคะ เราทำเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะว่าไอ้ลูกปอมๆที่เราทำทั้งหมดที่ใช้ ไหมพรมกองนี้นะคะ มันจะ ได้เยอะขนาดไหนนะคะ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ ไหมพรมของเรานะคะ เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสี แดงนะคะ สีแดงมีสีแดง สีชมพูนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ สามสีนะ สีที่สี่ก็คือสีม่วงนะคะ คือเรายังไม่ได้ใช้เราก็เลยไม่ได้มัดนะคะ ก็คือถือว่าเยอะนะคะ ที่เรามัดเป็นอันเป็นอันแล้วก็ทำขึ้นมานะคะ อันนี้เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย ก็น่าจะ ถ้าเป็นกองประมาณนี้ก็น่าจะหลายหมื่นนะคะ หลายหมื่นอันนะคะ หลายหมื่นอันละ แล้วก็ อันนี้เรายังตักไม่เสร็จนะ ก็คือยังเหลือไม่กี่ไม่กี่เส้นนะคะ นี่ เหลือไม่กี่เส้นที่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะตักให้มันเสร็จๆเนาะ ตัวปอมๆเนี่ยค่ะ เวลาเราตักแบบนี้นะคะ ซึ่งเราตักแบบนี้เนี่ย มันก็แบบใช้เวลานะคะ ซึ่งตั้งแต่ที่เรา แบ่งไหมพรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาทำเนี่ย ก็คือ ก็คือพูดตรงๆค่ะ มันไม่ได้แบบว่าใช้เวลาแบบ นั่งแล้วก็ทำโดยตรงเนาะ คือเราต้องใช้เวลา ไปทำอย่างอื่นบ้างเนาะ อาจจะไปทำแบบ ทำไร่ทำสวนบ้างนะคะ แล้วก็ไป ทำ ทำคลิปด้วยเนาะ เราต้องทำคลิปลง ลงในช่องด้วยนะคะ ซึ่งก็ไปไปมาๆก็คือ กว่าจะ มัดเสร็จให้เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตักเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณสองเดือนค่ะ พูดตรงๆเลย ซึ่งก็แบบ อันนี้ก็คือตั้งใจทำสุดๆละ แล้วก็แบบ มีงานอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะคะ ทำให้ ใช้เวลามากเลยค่ะ ก็คือประมาณสองเดือนเลยนะคะ กว่าจะได้แบบกองเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ ก็ทำคนเดียวนะคะ มัดคนเดียว แล้วก็บางครั้งมีงานก็จะไปทำงาน ทำไร่ทำสวนบ้าง แล้วก็ ทำคลิปบ้างนะคะ ก็คือคนเดียวทำ ถือว่าทำหลายอย่างนะคะ ทำงานหลายอย่างเหมือนกันเนาะ ก็ ทำได้ในปริมาณที่ วันนี้ที่ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ อันนี้เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะคะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะนี่ มันจะเป็นกองแบบประมาณนี้เลย เราไม่ได้เอาแบบข้างในใส่อะไรนะคะ นี่จะเป็นปอมๆเลยนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไป ใช้ในการทำหมวกชาวขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะคะ ที่ที่ เรา ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว เราจะนำไปทำเป็นหมวกเนาะ แต่ พูดถึงตัวนี้เรายังไม่สามารถนำมาใช้แบบนี้นะคะ เราต้อง อันนี้คือตักออกอย่างเดียวนะคะ เราต้องนำไปเล็มให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เราถึงจะสามารถนำไปใช้เนาะ คือถ้าอย่างที่เราตักแบบนี้นะคะ อย่างที่เราตักแบบนี้ก็คือมันจะไม่กลมนะคะ มันจะไม่กลมแล้วก็ มันจะไม่กลมนะคะ มันจะไม่กลม เราต้องเล็ม คือตักแบบนี้เสร็จ เราต้องเล็มนะคะ ให้มันกลมๆเนาะ ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะคะ เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ก็อย่างที่บอกนะคะก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตาม เราต้องตั้งใจทำจริงๆมันถึงจะได้นะคะ ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะเหมือนกันค่ะเยอะมากๆเลยนะคะกว่าจะแบบ ได้เป็นกองแบบนี้นี่พูดตรงๆนะคะเปิดประตูให้แม่ด้วยครับ เปิดประตูครับเปิดประตูครับ คือเอ่อ ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นงาน ประเภทไหนก็ตามนะคะ เวลาที่เราทำแบบนี้เราต้องใช้เวลานะคะ ซึ่ง ซึ่งก็ <laughs> ใช้เวลานะคะแล้วก็ตั้งใจทำแบบสุดๆเหมือนกันนะคะ ใช้เวลาทำอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็แบบ ไม่ค่อยมีเวลาที่แบบจะมานั่งทำแบบ เฉพาะปอมๆนะคะก็คือแป๊บเดียวก็มีงานอันนี้เข้าแล้วก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นต่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆทำมาเนาะ ซึ่งก็ใช้เวลาสองเดือนเลยนะคะที่จะ มัดเสร็จนะคะ แต่ที่แน่ๆคืออันนี้กองนี้ก็ถือว่าใหญ่นะคะเพราะว่าเรา ตักเราทำเฉพาะสามสีเนาะถ้าทำเอาสีม่วงด้วยนี่จะเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าอันนี้คือเราจะ เราจะรีบใช้แล้วนะคะเราก็เลย เอาเฉพาะสีเนาะสีที่เราต้องการก่อนเนาะแล้วก็สีม่วงเนี่ยเดี๋ยว เราค่อยไปทำอีกชุดหนึ่งนะคะที่ เราจะไปใช้อย่างอื่นเนาะแต่ว่าคือณเวลานี้คือเราต้องการสีชมพูสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ ที่จะใช้นะคะสีที่ ทำเยอะที่สุดออกมาเยอะที่สุดก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงเนาะ ก็คือจะทำเป็นหมวดชาวขาวนะคะยังไงก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่ง ก็หนูก็ได้ทำความรู้ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับการทำปอมๆแล้วนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ การแบ่งไหมพรมนะคะว่าไหมพรม อันใหญ่ๆอันหนึ่งเนี่ยเราจะแบ่ง เป็นอันเล็กกี่อันอะไรประมาณนี้นะคะหนูก็ทำคลิปนี้ลงไปแล้วนะคะการแบ่งไหมพรมแล้วก็หนูก็ได้ทำคลิป คลิป วิธีการทำปอมๆนะคะซึ่งปอมๆเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องทำเหมือนอย่างที่หนูลงคลิปก็ได้นะคะก็อาจจะมี หลายๆวิธีเนาะในการทำปอมๆนะคะก็อาจจะมีวิธีเท่าที่หนูรู้นะคะก็จะมีสามวิธีนะคะวิธีที่หนึ่งก็คือทำอย่างที่หนูทำก็คือแบ่ง ไหมพรมออกมาเป็นเป็นอันเป็นอันแล้วก็เราก็นำไปมัดเป็นอันเป็นอันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะแล้วก็วิธีที่สองเนี่ยคือ เราเอาไอ้ ส้อมนะคะที่เราใช้ในการรับประทานอาหารเนี่ยเอามาตั้งไว้แล้วเอาตัวไหมพรมไปแบบ ไปม้วนเข้ากับตัว ส้อมนะคะแล้วก็เอาออกดึงออกมาแล้วก็มัด ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นวิธีที่สองนะคะแล้วก็วิธีที่สามวิธีที่สามก็คืออ่า เขาจะใช้รู้สึกว่าเป็นนิ้วมือแบบนี้เป็นนิ้วมือแบบนี้เนาะแล้วเราเอาแบบเส้นไหมพรมเนี่ยมามัดมามาม้วนกับนิ้วมือของเรานะคะม้วนม้วนให้มันได้แบบขนาดพอดีแล้วเราก็ดึงออกมาแล้วก็นำมามัดอีกทีนึง แล้วก็ค่อยเล็มเป็นลูกเนาะวิธีที่ การใช้ส้อมกับการมานำมามัดที่นิ้วมือเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็เท่าที่หนูเคยเห็นมาก็จะมีสามวิธีนี้นะคะแล้ววิธีอื่นๆนี่ก็หนูหนูก็ไม่รู้ <laughs> ว่าจะมี ที่แบบเขาทางต่างจากที่หนูรู้นี่มันไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นสามวิธีนะคะที่หนูเคยเห็นมานะคะแต่แต่ที่หนูลง ลงในช่องของหนูนะคะก็คือวิธีที่หนูทำก็คือ เราแบ่ง ไหมพรมออกมาเป็น หลายๆอันแล้วเราก็นำมามัดทีละอันทีละอันนะคะ มัดให้เป็นเส้นยาวๆเลยให้ให้มันออกมาเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นวิธีที่หนูทำนะคะก็ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจนะสามารถลง ไปดูนะคะว่าวิธีการทำปอมๆที่หนูทำทำยังไงบ้างนะคะแต่อันนี้ก็คือ นำมาตักแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาเรา เวลาที่เราตักปอมๆแบบนี้นะคะเราไม่ต้องไปตักจุด จุดที่เรามัดนะคะเราไปตักตรงกลางนะคะตรงกลางนะคะ นี่ตักตรงกลางนะคะอย่าไปตักจุดหรือว่าบริเวณที่เรา มัดนะคะถ้าเราไปตักบริเวณ ที่เรามัดเนี่ยมันจะทำให้หลุดออกมาเลยนะคะแล้วก็ปอมๆตัวนี้มันจะไม่เป็นปอมๆแล้วนะคะมันจะหลุดเป็นเชือกไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำปอมๆนะคะของชาวขาวเนาะ แล้วก็ณเวลานี้ก็คือเรา เราก็ตักแล้วเป็นกองใหญ่มากเลยนะคะไม่ใช่ไม่ใหญ่เนาะใหญ่ คิดว่าคงจะมีประมาณอ่าเดี๋ยวนะ เป็นหมื่นสองหมื่นอันประมาณนี้นะคะเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่ไม่เยอะนะเยอะเหมือนกันนะคะแล้วถ้าพี่น้องทั้งไหนนะคะที่ดูอยู่เนี่ยก็แบบ ใครที่มีความรู้นะคะหรือว่ามีวิธีการทำปอมๆแบบ อืมที่มันต่างจากที่หนูทำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าเออจริงๆวิธีการทำปอมๆเนี่ย เราสามารถทำได้หลายรูปแบบอะไรประมาณนี้ก็สามารถ คอมเมนต์มาแนะนำมาได้นะคะเดี๋ยวหนูอาจจะลองหัดทำตามที่ <laughs> เอฟ ซี บางคนที่มีความรู้ก็ได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเลยนะคะปอมๆของเรานะคะ ก็ประมาณถ้ากองประมาณนี้ก็ถ้าเรานำไปทำหมวกชาวเขาก็ได้ประมาณ อ่า ได้ประมาณ เจ็ดแปดสิบอันเนาะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ได้ประมาณ เจ็ดแปดสิบ อัน มันก็ใช้หลายอย่างนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้ก็จะมาตัก ปอมๆนะคะที่ เขาแล้วนะคะที่นำมามักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นำมา ตักนะคะก็ได้กองถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยไปพบกันอีกคลิปนะคะต่อๆไปเนาะซึ่งก็น่าจะเป็นคลิป นำไอ้ปอมๆตัวเนี้ยไปใช้ในการทำหมวกนะคะ ซึ่ง ก็อาจจะมีบ้างนะคะที่บางครั้งหนูอาจจะบางครั้งไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปเนาะคลิปนี้ถ้าแบบ จำเป็นไม่ใช่จำเป็นเนาะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยใจจริงๆของหนูนะคะหนูอย่าลงแบบวันละหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปเลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะ ทำไม่ได้เนาะบางครั้งแบบเราก็มีงานอย่างอื่นยุ่งๆนะคะมาก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายทำคลิปแล้วก็ค่อยนำมาลงนะคะ ก็วันนี้ก็มีมีเพียงแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะให้แบบมาดูใกล้ๆนะคะว่าปอมๆที่เราทำเนี่ยเป็นยังไงเนาะ
อันนี้ก็ให้ดูแบบใกล้ๆนะคะนี่ก็เป็นปอมๆเนาะที่เราทำทั้งหมดนะน่าจะมีแบบหลายหมื่นอันเลยนะคะอันนี้อันนี้จริงๆแล้วมันจะเวลาตอนที่เราตักเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบนี้ มันยังไม่กลมนะคะมันจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องนำไปเล็มนะคะเล็มให้มันเป็นลูกกลมๆเนาะให้มันให้มันเข้าทรงให้มันเป็นลูกกลมๆนะคะถึงจะสามารถนำไปใช้ได้นะคะตัวนี้คือยังไม่สามารถนำไปใช้ได้นะ ก็คือ ตักเป็นแบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเล็มเนาะเล็มให้มันกลมๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไป ใช้ทำหมวกชาวเขานะคะ ซึ่งก็ถือว่าใช้ เวลาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวว่างๆเราค่อย ไปเจอกันอีกคลิป ต่อๆไปค่ะ